งานพระศาสนา นี่งานเผยแผ่ และก็สุดท้ายงานการสาธารณูปการ การก่อสร้าง ถาวรวัตถุ เรียกว่า บูรณปฏิสังขรณ์ ถาวรวัตถุให้พอเหมาะพอควร และก็การสาธารณสงเคราะห์ อันนี้การคณะสงฆ์ นี่เพราะฉะนั้นงานการเผยแผ่นี่ฮะ จึงเป็นงานที่สำคัญ อีกงานหนึ่ง คันเฮาจะนึกไปถึงสมเด็จพ่อ องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระศาสนาของเรา เจริญขึ้นคนเข้าใจในธรรม เพราะงานเผยแผ่ เมื่อสมเด็จพ่อตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว พิจารณาดู เราพ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงแล้ว สมควรที่จะเผยแผ่หลักธรรมอันนี้ ให้เข้าถึงจิตใจของชาวโลก ผู้มีบุญมีอยู่ ผู้สร้างบุญบารมีธรรมไว้นั้นมีอยู่ เราควรจะเผยแผ่ หลักธรรมอันนี้ให้เข้าถึงจิตใจ ผู้มีบุญมีกุศลที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ก็มีโอกาสพ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงได้ สมเด็จพ่อก็เลยแสดงธรรม คือการกับอาราธนาบางอย่างนี่นะ เนาะ พระมาจโลกากระแปพร้อมจังสินะ นี่เพราะฉะนั้นมื้อนี้หลวงตาก็เลยสิบ่เว้าอีหยังอื่นหลายเด้อ ที่เว้าบางสิ่งบางประการ เพราะว่างานนี่มันเป็นงานบุญประเพณี งานบุญเข้ากรรม เพื่อเนี่ยว่าบุญเข้ากรรม จังสินะ ครูบาอาจารย์กับเมตตามาร่วมปฏิบัติธรรมกัน คันเว้าถึงประโยชน์ มากมายอีหลี งานบุญเข้ากรรมเนี่ย โบราณเพิ่นมีวิสัยทัศน์ซองสอดจงปง ว่าการพระศาสนาพุทธศาสนาของเรานั้น การเผยแผ่พระศาสนาจะไปเป็นไปในลักษณะใด โบราณเพิ่นเป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์อีหลี ซองสอดจงปง ในอนาคตการข้างหน้านั้น ต้องอาศัยบุญเข้ากรรม อาศัยบุญเข้ากรรมบุญประเพณี เพราะฉะนั้นอีสานของเฮา เพิ่นว่างหลักไว้คือพวกเฮาทั้งหลายได้ศึกษามา อันนี้บุญเดือนอ้าย ให้โอกาสแก่พระเจ้าพระสงฆ์ พระเจ้าพระสงฆ์ก็แห้งหน่อยลงหน่อยลง เนาะมื้อนี้เขาเจ้าก็มาขอมื้อวานก็มาขอ ขออยู่วัดเก่านะ ขอเมื่ออยู่บ้านวัด เป็นต้นจังซี่นะ หน่อยลง หน่อยลง บัดนี้เมื่อพระหน่อย ญาติโยมปรารถนาอยากได้บุญบัดนี้ พระเจ้าพระสงฆ์เกือบบ่มีเวลาสิทำวัดสวดมนต์บางเถื่อ งานตาย เบิ่งนะ งานเป็น ตายแล้วพยังแจกข้าว เฮ็ดเฮือนแล้วพอยากเฮ็ดบุญ รถแม่นปุ๊ด หลังเถื่อนิมนต์สามวัดสี่วัดจังพ่อเก่ารูป เห็นบ่ พระเจ้าพระสงฆ์ก็เลยไม่มีโอกาส ที่เดินจงกรมนั่งภาวนาก็บ่ค่อยมี โบราณเพิ่นลงรู้จักดีอีหลี ก็เลยเอาบุญเข้ากรรมนี่มาเป็นหลัก เพิ่นเอิ้นว่า บุญเดือนอ้ายนะ เพราะฉะนั้นเวลา สถานที่ใดยัง บ้านโนนโพของเฮา วัดโนนโพเนาะ แม่นตัว เอออันนี้ออกมาอยู่ปีภาษาแม่นบ่ ผีป่าสา แม่นตัว
บ่แม่น โนนยาง วัดโนนยาง วัดเก่า
ฮะ
วัดเก่าโนนยาง
ว่าได้เกาะ
วัดเก่าโนนยาง
บ่แม่นถามจ้ะอันนี้ป่าช้าอยู่บ่
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
วัดเก่าโนนยาง
โอ้วัดเก่าโน่นย่าง บ่มีป่าช้าอยู่อ้อมๆนี่ เออเอา นะ
เป็นศูนย์วิจัย
ไกลกันอยู่บ่ แน่มันก็ใกล้ๆกันนั่นตัว เออ จังว่าอยากเว้าเรื่องหมู่นี้จักหน่อย เมื่อมีบุญเข้ากรรม โยมก็บ่กวนพระดีหม่องนี่ เพิ่นกำลังเข้ากรรมอยู่เพิ่นว่า <laughs> ครูบาอาจารย์ก็เลยมีโอกาสเดินจงกรมนั่งภาวนาแม่ บุญทุกบุญนั่นแหละในหีดสิบสองเฮาหัน ดีบัดสุบุญ แต่ว่า ลังเถื่อกับเศร้าอย่างเดียวก็แล้ว เพ่นเธอเดียวก็แล้ว ว่าอย่างหลายก็สวดมนต์สามคืน มื้อที่สี่ก็หงายพระเข่าเอ้ยเลี้ยงพระ เท่าหันหนึ่ง พระก็บ่หลายแปดรูปเก้ารูปเท่าหันหนึ่ง จังสินะบุญหยังกะสร้างบ่คือบุญเข้ากรรม บุญเข้ากรรมนี่หัน อย่างหน่อยก็เก้าคืน แม่นบ่ แม่นตัว อืม เห็นบ่เก้าคืนพุ่นน่ะสิบมื้อพุ่น คันเข้ากรรมแล้วบ่ได้เมื่อไหนพระก็ดี เห็นบ่ ครูบาอาจารย์เลยมีโอกาสเดินจงกรมนั่งภาวนา และก็ได้ศึกษาปฏิบัติ ทั้งอาจารย์พระครูสิริสมาจารคุณ พร้อมคณะสงฆ์ ญาติโยมก็ดีนิมนต์ผู้นั้นมาเว้าธรรมะ นิมนต์ผู้นี้มาแสดงธรรม ก็เลยเป็นการศึกษาพิเศษ ญาติโยมผู้ปรารถนา บุญพิเศษก็มีโอกาสได้มาเดินจงกรมนั่งภาวนา ผู้มีเวลาบ่หลายบัดนี้ตอนเช้าก็มา ถวายภัตตาหารและก็ได้ฟังเทศน์ฟังธรรม ให้ทานแล้วยังบ่พอรักษาศีลพร้อม และยังมีโอกาสฟังเทศน์ฟังธรรมจัดเข้าในภาคภาวนาทั้งหมด ชื่อว่าทำบุญครบวงจรจริงๆวงจรของบุญคู่กันกับวงจรชีวิต ชีวิตต้องมีวงจรของบุญถ้างั้นไม่คู่ควรกัน และไม่สมบูรณ์บริบูรณ์จังสินะ งานบุญเข้ากรรมนะ บัดนี้ญาติโยมบางคนมาเศร้าเลยมาแล้งอีก มันยากกลางเว้นนั่น ยามมื้อแลงก็มาโอกาสมาทำวัดสวดมนต์กับครูบาอาจารย์ แล้วก็ฟังเทศน์ฟังธรรม บุญพิลึกอีหลีคันว่าบุญนะ บุญเข้ากรรมเนี่ย คู่ควรแก่โลกมนุษย์โดยแท้ เพราะหยังติ ภพภูมิอื่นนั่น คันสิเว้าเป็นฟังอีกจักหน่อยเนาะเพื่อทบทวนความจำ เราทุกท่านทุกคนเป็นนักท่องเที่ยว เห็นบ่นักท่องเที่ยว ความจำเป็นของนักท่องเที่ยวสิ่งจำเป็นของนักท่องเที่ยวก็คือพาสปอร์ต เห็นบ่ พาสปอร์ตมาเฮ็ดอยู่หม่องใด สัตว์โลกทั้งหมดนี่แหละจะเป็นกามโลกรูปโลกอรูปโลก พรหมโลกรูปพรหมสิบหกชั้นอรูปพรหมอีกสี่ชั้นบ่แม่นหม่องเฮ็ดพาสปอร์ต สวรรค์หกชั้นก็ไม่ใช่สถานที่ทำพาสปอร์ต นรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ใช่สถานที่ทำพาสปอร์ต เห็นปะ อันนี้วัฏสงสารเด้ นักธรรมชั้นเอก สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงรจนาเอาไว้ นักธรรมชั้นเอกขึ้นต้นในวัฏฏะสงสาร เพิ่นแยกเป็นส่วนเป็นส่วน พวกเขาจึงเลิกเรียกว่าเป็นนักท่องเที่ยว บางภพบางชาติอาจจะเข้าถึง รูปประพรหมสิบหกชั้นชั้นใดชั้นหนึ่งตามพาสปอร์ตที่มีอยู่ เห็นปะ ไปท่องเที่ยวรูปประพรหมได้ได้แต่ต้องทำพาสปอร์ตให้คู่ควรกัน ให้ถูกต้องเหมือนเราจะไปอเมริกา ต้องไปทำวีซ่าเมื่อมีพาสปอร์ต เราจะไปประเทศใดก็ต้องไปเฮ็ดประเทศนั้น จังสินะเพราะนั้นใคร